เราจะสร้าง 007 ของตัวเอง นี่คือความมุ่งหมายของหนัง Original Netflix เรื่องล่าสุดอย่าง The Grey Man ครับ หนังสายลับที่แสดงนำโดยไลอัน กอสลิงและตัวร้ายคือคริส อีแวนแถมยังประกบด้วยสาวสวยอย่างอานาเดอมาร์อีกคน และผู้กำกับก็คือพี่น้องรุโซที่เคยฝากผลงานกับหนังมาเวลที่ผมชอบที่สุดอย่าง The Endgame ครับ ครบองค์ขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่ให้ตื่นเต้นได้ยังไงกันล่ะครับ เป็นอีกหนังที่แค่เห็นตัวอย่างก็อยากจะดูรู้สึก hype แบบสุดๆครับ นับรอวันดูเลยก็ว่าได้ แต่พอดูจริงแล้วเป็นยังไงเนี่ยจะสมอย่างที่คาดหวังเอาไว้ไหม ผมเนี่ยก็ลองดู reaction จากตาม community ต่างๆครับ รีวิวของคนที่ดูไปแล้วเนี่ยเสียงแตกอย่างเห็นได้ชัด บางคนก็ชอบมาก บางคนก็เกลียดสุดๆ คะแนนของ Rotten Tomato ก็ยังต่างกันราวฟ้ากับเหวครับ หนังแบบนี้เนี่ยมันน่าสนใจเหมือนกันนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยังไงก็มาลองฟังความรู้สึกของพวกเราหมีมูวี่ก็แล้วกันครับ โดย The Grey Man นั้นจะเล่าเรื่องราวของสายลับระดับพระกาฬ 2 คนครับที่แสดงโดยไลอัน กอสลิงและคริส อีแวนทั้งคู่นั้นมีเหตุผลที่ทำให้ต้องห้ำหั่นกันเอง ใช่ครับ เรื่องย่อก็มีเท่านี้จริงๆ รู้เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว สุดท้ายใครจะอยู่ใครจะตายเนี่ยต้องติดตามดูได้ใน The Grey Man ครับ ความรู้สึกหลังดูของผมเนี่ยถ้าจะให้นิยามง่ายๆ แม่งคือหนังที่โคตรบ้าครับ คือมันสนุกดีแต่ว่าก็มีความรู้สึกแบบ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย มีอะไรแบบนั้นอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะอธิบายฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไง The Grey Man นั้นเป็นหนังที่ขับเคลื่อนด้วยตัวละครมากกว่าตัวพล็อตเป็นหลักครับ คล้ายๆกับจอห์นวิกภาคแรก เป็นหนังที่มีเบื้องหลังวางเอาไว้บางๆเท่านั้นให้พอจับต้องได้นิดหน่อย ทิ้งเบาะแสต่างๆไว้ให้เราสงสัย แต่ก็ยังไม่ได้เฉลยอะไรครับ เน้นไปที่การไล่ล่าแล้วก็ฉากบู๊ระหว่างตัวละครมากกว่า ในประเด็นนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่อง character เยอะหน่อยครับ เพราะว่ามันคือปัจจัยสำคัญเลยว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงเสียงแตกครับ The Grey Man นั้นเป็นหนังที่วนอยู่กับตัวเอก 2 ตัว ฝั่งหนึ่งคือ Sierra Six นี่คือตัวแทนของตัวเอกสายลับตามแบบฉบับที่ควรจะเป็นครับ มาดขรึม พูดน้อย ต่อยยิ่งกว่าหนัก ปฏิบัติทุกภารกิจโดยไม่ต้องปริปากถามครับ แถมยังมีคุณธรรมประจำใจ ส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือรอยส์ครับของคริส อีแวนเป็นขั้วตรงข้ามครับ เขามาดกวน พูดมาก เป็นตัวละครที่มีความเป็นวิปริตสูง แอบหลุดๆด้วย ทำอะไรไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลมากนัก ตัวละครแบบนี้แหละครับที่เป็นตัวแทนของหนัง The Grey Man เลย มันเป็นหนังที่มีความหลุดอยู่พอสมควรในทุกๆส่วนของหนังเลยแหละครับ ไล่ไปตั้งแต่การกระทำฉากบู๊ ตอนดูแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกแบบว่า What the fuck is this shit ทำไมตัวละครมันทำอย่างนี้ได้วะเนี่ยทำไมมันถึงพลาดแบบนี้ เอ้า นี่พวกเองเป็นสายลับกันจริงๆเหรอวะทำไมทำทุกอย่างดูไม่รัดกุมอะไรซะเลย เอะอะยิงครับ เอะอะก็ฆ่า ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยผมก็มีคำถามพวกนี้อยู่เต็มไปหมดครับ แต่ว่าพอดูไปเรื่อยๆครับ ผมก็เข้าใจเจตนาของผู้กำกับ พวกรุสโซเนี่ยไม่ต้องการให้เราจริงจังกับกรอบของหนังมากเกินไป เขาไม่ต้องการเสิร์ฟหนังสายลับเท่ๆที่มีชั้นเชิง แต่ต้องการเสิร์ฟหนังสายลับแบบบ้าๆบอๆครับ ที่บู๊กันแบบสนั่นเวอร์วัง ตัวละครลอยส์นั้นจึงเหมือนกับทางเชื่อมระหว่างผู้กำกับและคนดูที่เขาส่งมาเพื่อละลายพฤติกรรมครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยอมรับตรงจุดนี้ได้ มันก็จะไปต่อได้ครับ ดูกันไปแบบเพลินๆ กับฉากบู๊ที่มันระห่ำยิ่งกว่าเกม Call of Duty แม้จะไม่แปลกใหม่ในด้านคิวบู๊แต่ก็เสิร์ฟมาเยอะครับ และที่สำคัญก็คือมีอะไรให้เรานั้นเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลา แต่ละฉากนั้นเหมือนจะรู้ว่าความ cliché ของซีนบู๊นั้นมันเป็นอย่างไร หนังก็เลือกไปอีกทางหนึ่งเสมอครับ ซึ่งมันก็เจ๋งดีครับ ความลื่นไหลแบบฉากต่อฉากนั้นยอดเยี่ยมมาก ไคลแม็กก็สนุกเช่นเดียวกัน สมกับความหลุดของมันจริงๆ นั่นแหละครับ ตอนที่นั่งดูกับไอ้เปรมเนี่ยก็อุทานกันเลยนะครับว่าลอยส์เนี่ยมันใจถึงดีจริงๆ นั่นแหละ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ The Grey Man เนี่ยมันเป็นหนังที่ห้ามคิดมากโดยเด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะเจอกับล้านวิธีที่มันดีกว่าสิ่งที่ตัวละครทำภายในภาพยนตร์ครับ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยหงุดหงิดแบบสุดๆ บางคนที่ผมเห็นเนี่ยคือดูไปถึงครึ่งเรื่องก็ปิดเลยครับ อันนี้เนี่ยก็เข้าใจเหมือนกันครับ เข้าใจจริงๆ อีกสิ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดบอดในหนังอย่างชัดเจนเลยก็คือปูมหลังของตัวละครครับ ซึ่งเขาทำออกมาได้อย่างจืดชืดแบบสนิทสุดๆ เหมือนกับเขาเนี่ยเอา plot character ครับสำหรับตัวละครสายลับ 101 มาใช้ เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมแทบจำไม่ได้ด้วยซ้ำครับว่ามันคือเซียร่าซิกกับรอยแต่จำว่าคือไลอันกอสลิงปะทะกับคริสอีแวนมากกว่าครับ ตัวบทบาทเนี่ยมันจางมากจริงๆ เมื่อไปเทียบกับการแสดงที่เหนือชั้นของทั้งคู่ครับพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยองค์ประกอบต่างๆ องค์กรลับ อะไรพวกนี้มันก็เลยจืดไปทั้งหมดครับ ผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะตามปมที่หนังทิ้งเอาไว้ ดูจบแล้วก็จบกันไม่เหมือนกับจอห์นวิกครับที่ดูแล้วอยากจะรู้ต่อว่า The Continental นั้นมันเป็นยังไง เบื้องหลังคืออะไร แล้วสภาสูงคืออะไร ดังนั้นต้องบอกว่าสอบตกในส่วนของการสร้างจักรวาลหนังที่อยากจะทำให้เหมือน 007 ครับ สรุปครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับหนังสายลับ The Grey Man ไม่ใช่หนังที่ทำให้รู้สึกถึง 007 แต่อย่างใด แต่กลับกันครับรู้สึกเหมือนว่ามันคล้ายกับ The Fast ในทีมสายลับซะมากกว่า องค์ประกอบโดยรวมก็ดี การแสดงคิวบู๊ความอีอย่างว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยจงใจครับ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นหนังแบบ Thor Love and Thunder นั่นแหละครับ มันเน้นขายสไตล์ครับ ถ้าเกิดว่าเทียบแบบนี้เนี่ยน่าจะพอเห็นภาพกันนะครับ 8 เต็ม 10 จากmheemovie ผมขอไม่เลือกฝั่ง มองมันทั้งสองมุมดูสนุกแน่นอนครับ เป็นหนังที่เหมาะกับการกินป๊อปคอร์นไปดูไปด้วยในช่วงวันหยุดแบบสุดๆ แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังกับมันเยอะเกินไป สนุกแน่นอนครับ มันเป็นหนังที่ผมนั่งดูไก่เปรมแล้วก็อุทานพร้อมๆกันว่ากูถามจริง เป็นแบบนั้นทั้งเรื่องครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นของพวกเราทั้งสองคนเท่านั้น หนังจะสนุกหรือไม่ เต็ม 10 ให้เท่าไหร่ ผมพูดเสมอครับว่าไม่มีใครตอบคำถามนี้ได้ นอกจากตัวคุณเอง และอย่างที่พูดทุกครั้งครับ10ปากว่านั้นไม่เท่ากับตาเห็น The Grey Man จะทำให้คุณสนุก หรือจะทำให้คุณเซ็ง ไปพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแล้ววันนี้ใน Netflix ครับ